เครื่องอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เราจะทำเพื่อที่จะทานกับเย็นตาโฟนะ ก็คือเผือกปรุงรสห่อฟองเต้าหู้ทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน อย่างแรกเลยก็คือต้องใส่เผือกให้เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ อันนี้หวานใช้ประมาณ1หัว ไม่ใหญ่มากนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะปรุงรสด้วยการใส่ผงปรุงรสก่อน ประมาณนี้ อีกนิดก็ได้ค่ะ น้ำมันหอย รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ อันนี้ใส่เยอะหน่อยได้ ยิ่งใส่เยอะก็จะยิ่งหอมนะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะ ใส่พริกไทยเยอะหน่อยก็ได้ โอเค เสร็จแล้วก็จะใส่แป้งมันนะคะ แป้งมันนี้จะเป็นตัวเชื่อม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพอเราคลุกให้เข้ากันแล้ว แล้วถ้ามีส่วนผสมของแป้งมันอยู่ด้วย พอเราเอามาห่อในฟองเต้าหู้แล้วเราก็เอาไปนึ่งก่อนเนี่ย ตัวแป้งมันนี่จะเป็นตัวที่จะประสานเนื้อทั้งหมดเอาไว้1ช้อน 2ช้อน ประมาณ4ช้อนนะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่านิดนึง ไม่ใช่ว่าใส่จนเจิกนะ ใส่แค่แบบพอให้มันไม่แห้งนะคะ ใส่ไปแค่นี้ก่อน เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากัน หวานจะใช้มือนะคะ คลุกให้ส่วนผสมเข้ากัน มันก็จะแบบลักษณะแบบว่าแฉะๆนิดนึงนะ แต่ไม่ถึงกับน้ำเยอะนะคะ ไม่ถึงกับน้ำเยอะ แต่ว่าต้องคนให้แน่ใจว่าส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน อย่าให้อะไรไปอยู่ตรงส่วนไหนเป็นพิเศษแล้วก็ไม่เข้ากันมันก็จะไม่อร่อยนะ ถ้ามันแห้งนะ ก็เติมน้ำนิดนึงได้ค่ะ ถ้ามันแห้ง เดี๋ยวหวานดูก่อน โอเคค่ะ หวานก็ผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ แต่พอดีนึกขึ้นมาได้ว่า คราวนี้อยากจะลองใส่กุ้งด้วยนะ ไปค้นกุ้งในช่องฟรีซ ปรากฏว่ามีเหลืออยู่เท่านี้หวานก็เลยปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หวานจะใส่ลงไปด้วยเลย แล้วก็ คลุกให้เข้ากัน เผือกพอมันโดนเครื่องปรุงแล้วมันก็จะหดลงนะ มันจะเหี่ยวนะคะ มันก็จะคลุกง่ายขึ้น ก็พยายามคลุกเคล้าให้ทั่วๆ ให้เนื้อกุ้งอยู่ในทุกๆคำที่เรา จะเคี้ยวมันเข้าไปนะ พยายาม กระจายกระจาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการห่อกันเลยค่ะ โอเคค่ะ พอเรา ผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะ คราวนี้เราก็จะมาเตรียมห่อฟองเต้าหู้กันนะ อันนี้เป็นฟองเต้าหู้แบบ มันไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะคะ เป็นแบบแช่แข็งนะ หวานก็เอาออกมาทิ้งไว้ให้มันละลายสักพักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง เหยาะน้ำลงไปนิดนึง นะ แล้วก็ทาให้มัน ทาให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไส้ ใส่ทางปลายตรงนี้นะ ถ้าชอบให้แบบเนื้อมันแบบอ้วนๆหน่อยก็คือใส่เยอะหน่อย ถ้าชอบแบบ ไม่อ้วนก็ใส่น้อยหน่อยก็แล้วแต่นะ แต่หวานจะใส่แบบอ้วนนิดนึง นะ นี่ ใส่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ พับ ตรงปลายม้วนไปเลย ม้วนแน่นๆนะ ม้วนแน่นๆหน่อยนะ จับกดนิดนึง ถ้าฟองเต้าหู้ขาดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเดี๋ยวมันก็จะติดกันเอง เนี่ย ม้วนไปเลยค่ะ แล้วก็กดให้แน่นๆ นี่ถ้ามันขาดงี้ใช่ไหม ไม่เป็นไร ม้วนประมาณเนี้ย ทบ หนึ่งทบมั้ง อธิบายไม่ถูก ก็คือหวานใช้ตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม ถึงตรงนี้ค่ะ ประมาณ2รอบนะ เสร็จแล้วหวานก็จะตัด นี่เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ ระหว่างนี้เราก็ เอาน้ำใส่ลังถึงตั้งไฟเลยนะ แล้วเราก็จะเอานี้ไปใส่ในซึ้งนะ ทำให้ได้ มากที่สุด ใน1ถาดนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปนึ่งกันค่ะ อันนี้หวานจะทำให้ดูอีกอันหนึ่ง สมมติอันนี้มันขาดใช่ไหมคะ จะต่อนะ ประมาณนี้ คือมันไม่ต้องแบบว่า perfect มันอาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรอย่างนี้นะ ไม่เป็นไร ประมาณนี้ ถ้าเกิดแผ่นเล็กเราก็ไม่ต้องแบบว่าใส่เยอะมากก็ได้ ทำอันน้อยๆหน่อย ทำอันเล็กๆนิดนึง แต่ว่าเวลาใส่ก็คือพยายามให้มีกุ้ง ทุกระยะ จะได้กัดไปตรงไหนก็เจอกุ้งนะคะ ถ้าไม่ชอบกุ้งก็ไม่ต้องใส่ ทำแต่เผือกก็ได้ นี่ประมาณนี้นะคะ แต่ตรงนี้ยังมีที่อีกนิด <laughs> ประมาณนี้ นะ แล้วก็ม้วนเลย นี้ โอเคนะคะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนึ่งนะ โอเคค่ะ อันนี้หวานห่อเสร็จหมดแล้วนะ เดี๋ยวหวานกำลังจะเอาไปเข้า ลังถึงนะ ไปนึ่งนะคะ ก็น่าจะใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีนะ เดี๋ยวนึ่งเสร็จเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือเผือกห่อฟองเต้าหู้นะคะ ที่เราทำกันแล้วเราหวานเอาไปนึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหวานจะมาหั่นเป็นท่อนๆนะ แล้วก็จะเอาไปทอดนะคะ นี่นะ เห็นไหม มีกุ้งด้วย มีกุ้ง โอเค เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอด เผือกห่อฟองเต้าหู้กันนะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆ ค่อยๆทอดไปใจเย็นๆนะ นี่ฝั่งนี้เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เดี๋ยวหวานจะทยอยเอาขึ้นแล้วนะ น่าทานไหม กรอบมาก นี่ดูอันนี้ น่าทานเนาะ